สวัสดีค่ะ พบกับลูกเกดกับรายการท่องโลกสมุนไพร รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปค้นหาแหล่งเพาะปลูกสมุนไพร เจาะลึกเรื่องสรรพคุณ และการแปรรูปสมุนไพรค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็ยังอยู่กันที่สวนพริกไทยค่ะ จากตอนที่แล้วนะคะ ที่เกดได้พาคุณผู้ชม ไปตะลุยเพลินเดินสวน ชมสวนพริกไทยกันมาแล้ว คุณผู้ชมคงรู้เทคนิคการปลูก และการดูแลต้นพริกไทยกันเยอะเลยใช่ไหมคะ ค่ะ และในวันนี้นะคะ เกดก็จะพาคุณผู้ชมไปค้นหาคำตอบที่เกี่ยวกับสรรพคุณต่างๆของพริกไทย ไปกันเลยค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ เกดได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ ดร.เภสัชกร ชยันต์ พิเชียรสุนทร ราชบัณฑิต ประธานสำนักวิทยาศาสตร์ ราชบัณฑิตยสภา ผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพร มาให้ความรู้ในวันนี้ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับน้องเกดครับ
ค่ะ อาจารย์คะ วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเกดเลยนะคะ ที่ได้มาในสวนพริกไทยเป็นครั้งแรก แต่อาจารย์น่าจะมาหลายครั้งแล้วใช่ไหมคะ
ครับผมพานักศึกษามาทัศนศึกษาดูเรื่องสมุนไพรที่จันทบุรีเนี่ยหลายครั้ง เป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่า30 ปีแล้วล่ะครับ
เกดได้มีโอกาสไปเดินสำรวจพูดคุยกับเจ้าของสวนพริกไทยมาค่ะ แต่เกดก็ยังมีข้อสงสัยเล็กๆน้อยๆอยากสอบถามอาจารย์นะคะ
ครับเชิญเลยครับยินดีครับ
คือพริกไทยเนี่ยมันมีต้นกำเนิดมาจากที่ไหนคะอาจารย์
คือพริกไทยที่เราเห็นในประเทศไทยเนี่ยดูมันเจริญงอกงามสวยงามดีเนี่ย มันไม่ใช่พืชของบ้านเรานะครับมันเป็นพืชของต่างประเทศแล้วก็เข้ามานานจนกระทั่งหลายคนก็นึกไม่ถึงว่าจะเป็นไม้ของต่างประเทศทฤษฎีหลายทฤษฎีบางกลุ่มว่ามันมาไกลจากอเมริกากลางเลยนะแล้วก็ผ่านพวกนักเดินเรือนำเข้ามาในยุโรปแล้วก็มาเจริญงอกงามดีในอินเดียใต้ศรีลังกาประมาณนั้นแล้วจากนั้นถึงแพร่เข้ามาในเมืองไทยแน่นอนถ้ามาทางอินเดียใต้เนี่ยก็ต้องแพร่เข้ามาทางอันดามันใช่ไหมครับก็ต้องไปขึ้นที่แถวจังหวัดตรังแถวอำเภอปะเหลียนอะไรพวกนี้ก็จะทำให้พริกไทยปะเหลียนเนี่ยถือว่าเป็นพริกไทยที่เป็นจุดกำเนิดของพริกไทยไทยทฤษฎีที่หลายคนเชื่อมากโดยเฉพาะของนักพฤกษศาสตร์นะครับซึ่งดูจากหลักฐานอะไรต่างๆหลายที่เนี่ยเขาบอกพริกไทยเนี่ยต้นกำเนิดมันน่าจะอยู่ที่อินเดียหรือศรีลังกามากกว่าอินเดียตอนใต้นะครับที่เป็นเขตร้อนแถวรัฐทมิฬนาฑูไปจนถึงศรีลังกาทั้งหมดเนี่ยมากกว่าที่จะมาจากทางอเมริกากลางแต่ว่าอย่างว่าเนี่ยถ้าจะสรุปก็คือนักวิทยาศาสตร์เนี่ยหลายสำนักสันนิษฐานตรงกันว่า พริกไทยน่าจะมีถิ่นกำเนิดอยู่แถบอินเดียใต้หรือแถบศรีลังกาแถบนั้นแล้วก็แพร่กระจายเข้ามาในประเทศไทยในสมัยกรุงศรีอยุธยาครับ
ค่ะอาจารย์คะแล้วช่วงระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวที่เหมาะสมที่สุดอะค่ะอาจารย์พอทราบไหมคะว่าคือเป็นช่วงระยะเวลาประมาณไหน
มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำพริกไทยแบบไหนถ้าหนูสังเกตดูเนี่ยเราจะมีพริกไทยอยู่2แบบ
ค่ะ
พริกไทยแบบนี้เนี่ยฝรั่งเขาเรียก white pepper แต่คนไทยเราเรียกว่าพริกไทยล่อน
ค่ะ
หรือพริกล่อนมาแต่โบราณเพราะฉะนั้นพริกล่อนเนี่ยเป็นพริกที่เราเก็บพริกไทยที่แก่จัดแล้ว
ค่ะอาจารย์
แล้วก็สุกทั้งหมด นะครับก็คือทั้งช่อของพริกไทยเนี่ยนะครับก็จะเป็นสีส้มสีแดงทั้งช่อเลยนะครับแล้วเก็บมาแล้วก็ไปผ่านกระบวนการที่ทำให้เปลือกนอกของผลเนี่ยสีแดงๆเนี่ยมันล่อนออก แล้วเอาเมล็ดข้างในเนี่ยไปตากแดดมันก็จะได้เป็นสีขาวๆแบบนี้ฝรั่งเห็นมันสีขาวๆก็เลยเรียกมัน
ค่ะอาจารย์
white pepper
ค่ะอาจารย์
แต่คนไทยเรียกพริกไทยล่อนหรือพริกล่อนเนื่องจากว่าเอาเปลือกมันล่อนออกไปแล้วนะครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือพริกไทยที่เป็นพริกไทยที่เราเห็นนี่คือพริกไทยดำ
ค่ะอาจารย์
พริกไทยดำเนี่ยง่ายมากก็คือเราจะเก็บช่อที่มันจะเริ่ม เราจะเห็นว่าจะเริ่มสุกแล้วในช่อเนี่ยมีสีเหลืองอยู่สักลูกสองลูกแล้วเนี่ยแบบนี้นะครับเราก็จะเก็บทั้งช่อมาเราจะเห็นว่าเม็ดสีเขียวๆมันเริ่มเต่ง นะครับแล้วเราเก็บมาปุ๊บเราทำความสะอาดให้ดีเราเอาทั้งช่อนั้นไปตากแดดแล้วรูดเอาเมล็ดออกหรือว่ารูดเอาเมล็ดออกแล้วเอาไปตากแดดก็แล้วแต่สวนก็ทำ แล้วพริกไทยพวกนี้ก็จะได้ผิวสีดำๆมีรอยย่นพริกไทยพวก white pepper หรือพริกไทยร่อนเนี่ยก็จะผิวค่อนข้างเรียบเนื่องจากเปลือกที่มันย่นๆในพริกไทยดำมันถูกเอาออกไปแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นช่วงที่เก็บเกี่ยวของอันนี้ก็คือช่วงที่มันยังเขียวอยู่แล้วเริ่มมีแดงสัก2ลูก3ลูก แล้วก็เก็บทั้งช่อมาแต่ช่วงที่จะเอามาทำแบบนี้จะต้องเป็นช่วงที่สุกทั้งหมดก็คือแดงหรือส้มหรือเหลืองทั้งหมดถึงจะได้พริกไทยร่อนเพราะฉะนั้นถามว่าระยะเก็บเกี่ยวที่เหมาะสมก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเราจะประสงค์จะทำพริกไทยดำหรือจะทำพริกไทยร่อนเพราะว่า แต่ละสวนเนี่ยไม่เหมือนกัน facility เงื่อนไขของแต่ละสวนก็ต่างกันการทำพริกไทยร่อนเนี่ยในสมัยโบราณเนี่ยมันยากเพราะว่าสมัยโบราณเราจะเห็นว่าตาม แปลงปลูกพริกไทยเนี่ยก็จะมีท้องร่องอยู่ แล้วก็จะมีน้ำใช่ไหมครับชาวบ้านก็ชาวสวนเนี่ยก็เพียงแต่เอากระบวยตักน้ำรดพริกไทย
อ๋อค่ะ
แล้วก็เวลาก็ทำพริกไทยร่อนเนี่ยเขาก็จะเอาพริกไทยที่สุกแก่จากสีส้มสีเหลืองสีแดงเนี่ย นะครับเก็บมาแล้วก็ใส่กระสอบเล็กๆไว้แล้วก็โยนลงไปในท้องน้ำที่ระหว่างแปลงเนี่ยแล้วก็เดินเหยียบไปเหยียบมาของเขาอยู่หลายเดือน
ค่ะอาจารย์
จนกระทั่งแช่จนเปลือกนอกมันพองออก แล้วก็ถึงเอาออกมาทำความสะอาดล้างน้ำแล้วถึงเอาไปตากแดดให้แห้งก็จะมีเปลือกที่ร่อนติดอยู่เนี่ยเขาก็ไปฝัด ฝัดจนกระทั่งไอ้เปลือกเนี่ยมันหายไปหมดก็เหลือแต่เม็ดขาวๆเม็ดแบบนี้นะครับ
อ๋อค่ะอาจารย์ก็เลยเป็นพริกไทยร่อน
แล้วไปตากแดด ก็จะเป็นพริกไทยร่อนนะครับส่วนไอ้แบบนี้ง่ายมากเพราะว่าไม่ต้องใช้วิธีที่ต้องเสียเวลาต้องไปทำให้เปลือกร่อนเป็นหลายสัปดาห์หรือบางทีเป็นเดือนเนี่ยไอ้วิธีนี้ก็คือเก็บตอนที่มันเขียวๆอยู่เริ่มมีสีส้มสีเหลืองนิดหน่อยแบบนี้ นะครับแล้วก็เอามาทำให้แห้งเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องมีกระบวนการที่ซับซ้อนในการที่จะทำเป็นพริกไทยร่อน
ค่ะอาจารย์คะแล้วนอกจากส่วนของผลมันแล้วเนี่ยส่วนอื่นๆของพริกไทยเนี่ยค่ะเราสามารถนำมาทำประโยชน์ได้ไหมคะ
ได้ครับเพราะว่าทางอาหารเนี่ยคงไม่ได้ใช้ประโยชน์นะแต่ทางยาเนี่ยเราใช้ประโยชน์จากทุกส่วนของพริกไทย เพราะว่าทุกส่วนของพริกไทยทางยาบอกว่าไม่ว่าจะเป็นรากเป็นต้นเป็นส่วนเถาของมันหรือส่วนใบหรือส่วนดอกแม้กระทั่งดอกมันเนี่ยก็ใช้ประโยชน์ทางยาได้นะหมอยาไทย
ดอกมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ดอกมันจริงๆนะถ้าดอกตูมก็จะเป็นแบบนี้หนูเห็นไหมมันยังตูมยังไม่บาน
อืมค่ะอาจารย์
แต่ดอกที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นดอกที่บานแล้วแล้วก็กำลังผสมเกสรได้เรียบร้อยแล้วกำลังจะติดผลแล้วแล้วก็มีดอกบานบางส่วนอยู่บานเห็นไหมครับข้างล่างมันบานไล่จากข้างบนเวลามันสุกผลมันสุกก็จะสุกจากข้างตรงโคนมาถึงที่ปลายอันนี้ก็เป็นช่อดอกที่ผสมเกสรและบางส่วนช่อดอกที่ยังไม่ผสมเกสรจะอยู่ด้านล่าง นะครับเป็นช่อดอกมันพอมันผสมเกสรปุ๊บเนี่ยมันก็จะค่อยๆโตมาหนูดูช่อนี้เห็นไหมเม็ดยังเล็กๆอยู่ พอมันแก่จัดพร้อมที่จะเก็บได้มันจะเต่งขึ้นเห็นไหมผิวมันจะเต่งขึ้นมากเลย นะครับมันจะเป็นผลที่เป็นเม็ดโตแล้วก็เต่งขึ้นเพราะฉะนั้นดอกมันก็เป็นดอกที่ถ้าเราเดินตามสวนเราจะเห็นดอกเนี่ยซึ่งเป็นดอกที่หลงฤดูนะปกติดอกมันจะออกประมาณตุลาพฤศจิกาอะไรแบบนี้นะครับ
อ๋อค่ะอาจารย์
แล้วผลมันแก่จัดก็ประมาณมกรากุมภามีนาซึ่งก็จะเก็บ
ค่ะ
ตอนที่เรามาในช่วงเดือนเมษายนแบบนี้เนี่ยการเก็บเกี่ยวพริกไทยเนี่ย ทำไปเสร็จแล้วคือเราต้องการเก็บแบบนี้ แต่ถ้าเก็บไม่ทันมันก็จะกลายเป็นแดงเหลืองไปหมดซึ่งต้องเอาไปทำพริกไทยร่อนแต่เขาอยากทำพริกไทยดำซึ่งทำง่ายกว่าเนี่ยเขาก็ต้องรีบเก็บแบบนี้ก็ต้องจ้างคนมาเดินเก็บมีย่ามอยู่นะครับแล้วก็เก็บปุ๊บก็ใส่ย่ามใส่ย่ามใส่ย่ามแล้วไปเทรวมกันที่ลานข้างนอกนะครับแล้วก็จะรูดเอาเม็ดออกแล้วไปตากแดดได้แห้งอะไรแบบนี้อีกทีนึง
ค่ะอาจารย์คะแต่ส่วนมากเนี่ยเกดจะเห็นเขานำพริกไทยไปเป็นส่วนผสมในอาหารเกดเลยอยากรู้ว่าพริกไทยเนี่ยสามารถนำมาทำเป็นยาสมุนไพรได้ไหมคะอาจารย์
โอ้ได้ครับพริกไทยเนี่ยเป็นตัวยาสมุนไพรที่สำคัญมากด้วยนะครับเพราะว่าเรามีการศึกษาวิจัยว่าสมุนไพรตัวไหนในอุตสาหกรรมยาแผนไทยเนี่ยใช้มากที่สุดพริกไทยอยู่ใน1 ถึง 10 อันดับแรก
อืมค่ะ
เพราะว่ามีการใช้มากแล้วก็มันเป็นสิ่งที่คนไทยถือว่าปลอดภัยเพราะอยู่ในอาหารเรากินกันมาตั้งแต่โบราณโบราณครับ
ค่ะนั่นก็เรียกได้ว่าพริกไทยเนี่ยคือมีสรรพคุณทางยาเนี่ยคือสูงมากเลยใช่ไหมคะ
ก็ส่วนใหญ่พริกไทยเนี่ยเราก็รู้ว่ามันร้อนใช่ไหมครับ
ค่ะอาจารย์
พอมีรสร้อนเนี่ยทางตำรายาแผนไทยหรือศาสตร์การแพทย์แผนไทยเนี่ยก็จะมองว่ารสร้อนก็จะช่วยในการย่อยอาหารช่วยในการขับลมออกมานะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะอาจารย์
ยาขับลมยาขับเหงื่อยากระตุ้น นะครับที่เขาเรียก stimulant เนี่ยก็จะ
อืมค่ะอาจารย์
ได้มาจากพวกตัวยาตำรับยาที่มีส่วนผสมของพริกไทยอยู่
อืมค่ะอาจารย์
ตำรับยาแผนไทยส่วนใหญ่จะชอบใส่พริกไทยเพราะว่าพริกไทยจะเป็นของร้อนใส่ไปก็จะช่วยขับลมทำให้ย่อยอาหารได้ง่ายทำให้อะไรได้หลายๆอย่างแล้วก็ที่สำคัญคือมันกระตุ้นความต้องการทางเพศได้ด้วยเพราะฉะนั้น
อืมค่ะ อืมค่ะอาจารย์
เราจะเห็นว่าในตำรับยาแผนไทยก็จะมีของขมๆเวลาเรากินตัวยาที่ขมๆเข้าไปเนี่ยมันก็จะทำให้เรารู้สึกอยากอาหารขึ้น
อืมค่ะ
กินอาหารได้เต็มที่ก็นอนหลับเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากินอาหารได้นอนหลับมีความต้องการทางเพศแล้วก็ถ่ายได้
ค่ะ ค่ะ
เราก็ปกติแล้ว
อ๋อค่ะอาจารย์ค่ะอาจารย์คะแล้วคืออาจารย์พอมีวิธีแนะนำเกี่ยวกับข้อควรระวังในการทานพริกไทยบ้างไหมคะ
ใช่ไหมครับ อะไรก็ตามเนี่ยถ้าเรากินมากไป เราใช้มากไปก็ไม่ดีใช่ไหมครับ
ค่ะอาจารย์ ใช่ค่ะ
การใช้ประโยชน์จากอะไรก็ตามถ้าเรากลางๆเราใช้พอเหมาะพอควรแล้วใช้กันมาตั้งแต่โบราณโบราณไม่มีประเด็นปัญหาอะไรเราก็น่าจะยังใช้ได้อยู่ครับ
ค่ะอาจารย์อาจารย์คะแล้วคือเกดอยากรู้ว่านอกจากพริกไทยที่แบบเราทานโดยแปรรูปแล้วอะค่ะคือเราสามารถทานมันสดๆได้เลยไหมคะ
ได้ครับไทยสดแบบนี้
ค่ะอาจารย์
กินได้
ค่ะ
แล้วบางคนชอบเคี้ยวด้วยมันเผ็ดน้อยคือมันไม่ได้เผ็ดมากแต่มันอร่อยมันช่วยให้ผัดชาผัดอะไรที่เป็นของป่า
ค่ะอาจารย์ อืมค่ะอาจารย์
หรือต้มโครงต้มอะไรเขาก็จะใส่พริกไทยสดแบบนี้นะครับทีนี้ จริงๆฝรั่งเนี่ยเขาจะชอบใช้กินในไอ้ white pepper หรือพริกไทยร่อนของเราเนี่ยมากกว่าพริกไทยดำเพราะว่าจริงๆแล้ว ฝรั่งหลายท่านเนี่ยก็จะบอกว่า พริกไทยร่อนเนี่ย รสชาติมันอ่อนกว่าแล้วกลมกล่อมกว่า แล้วก็สีสวยกว่าแต่การที่จะบอกว่ารสมันอ่อนกว่าหรือมันจะเผ็ดน้อยกว่าเผ็ดมากกว่านั้นเป็นเรื่องของประสาทสัมผัส
ค่ะ อ๋อค่ะอาจารย์
ของแต่ละคนเพราะว่าประสาทสัมผัสของแต่ละคนเนี่ยมีความรู้สึกไม่เท่ากันแต่ว่าที่บอกได้แน่ๆถ้าเราเชื่อว่าสารที่มีรสเผ็ดอยู่ในนี้เป็นกลุ่มอัลคาลอยด์
ค่ะ ค่ะอาจารย์
ซึ่งตัวเด่นที่สุดตัวที่มีมากที่สุดในกลุ่มอัลคาลอยด์คือสารพิพารีน
ค่ะอาจารย์
สารพิพารีนเนี่ยใน พริกไทยดำมีมากกว่าพริกไทยร่อน
ค่ะอาจารย์
แล้วถ้าเราเชื่อว่าสารพิพารีนเป็นสารที่ทำให้เกิดรสเผ็ด
ค่ะอาจารย์
พริกไทยดำก็น่าจะเผ็ดกว่าพริกไทยร่อน
ค่ะ
แต่ความเผ็ดเนี่ยไม่ได้เกิดอาจจะไม่ได้เกิดจากพิพารีนอย่างเดียวไม่มีใครรู้อาจจะเกิดจากสารหลายๆอย่างเพราะความเผ็ดไม่ใช่รส
ค่ะอาจารย์
รสนี่คือ taste นะ taste เนี่ย
ค่ะ
การจะเป็น taste ได้เนี่ยจะต้องมี taste bud บนลิ้นคือต่อมรับรสบนลิ้นถึงจะเป็นรสแต่รสไอ้เผ็ดเนี่ยเราเข้าใจว่าเผ็ดคือรสแต่เผ็ดไม่ได้มีต่อมรับรสบนลิ้น
ค่ะอาจารย์ ค่ะอาจารย์
เผ็ดเนี่ยจะเป็นเพียงความรู้สึกในปากที่มันเป็น burning sensation ความรู้สึกโดยรวมในปากเพราะฉะนั้นความรู้สึกโดยรวมในปากอาจจะไม่ได้เกิดจากพิพารีนที่อยู่ในพริกไทย
อืมค่ะอาจารย์
อย่างเดียวอาจจะเกิดจากสารหลายๆอย่างรวมกันเพราะฉะนั้นการที่จะบอกว่าอันนี้เผ็ดมากกว่าน้อยกว่าอะไรเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากแล้วก็ยังไม่มีใครทำเป็นวิทยาศาสตร์จริงๆ
อาจารย์
แล้วก็ตำรามาตรฐานของพริกไทยเนี่ยเขาจะกำหนดว่า พิพารีนที่อยู่ในพริกไทยดำนะต้องไม่น้อยกว่า5% โดยน้ำหนัก
อืมค่ะอันนี้ก็คือเป็นข้อแตกต่างของระหว่างพริกไทยร่อนแล้วก็พริกไทยดำเลยใช่ไหมคะที่อาจารย์กล่าวมา
ไอ้นั่นคือในเชิงองค์ประกอบเคมีในสิ่งที่เราไม่เห็น
ค่ะอาจารย์
หนูดู texture มันจะดูผิวมันดู surface มันดูว่าต่างกันไหมอันนี้จะมีรอยย่นย่นอยู่บนผิวใช่ไหมครับรอยย่นย่นเนี่ยคือเนื้อผลแล้วเวลาเรามาทำเป็นพริกไทยร่อนเนื้อผลพวกนี้จะถูกร่อนออก
ค่ะ อืม
ก็จะเหลือตรงนี้เกลี้ยงๆเหลือแต่เมล็ด เดี๋ยวนี้เกษตรกรจันทบุรีฉลาดกว่าหลายประเทศนะครับเพราะว่าเขาสามารถประดิษฐ์เครื่องสี ไอ้ตัวนี้
ค่ะ
ให้มาเป็นตัวนี้ได้
อ๋อค่ะก็คือแปรรูป
ใช้เครื่องเหมือนกับเครื่องสีข้าวอ่ะเราสีข้าวเราเอาข้าวเปลือกออกใช่ไหม มันก็จะสีมาแล้วก็จะได้แบบนี้
ค่ะอาจารย์คะคือเกดอยากรู้ว่าการควบคุมคุณภาพของพริกไทยอะค่ะคือเราจะมีการควบคุมยังไงอะคะ
ลักษณะภายนอกเนี่ยเราก็รู้ว่าพริกไทยดำเนี่ยนะมันจำเป็นจะต้องเป็นผลที่แก่จัด
ค่ะ
และผลที่แก่จัดของมันเนี่ยมันจะต้องเป็นผลที่เต่งๆแบบนี้ในช่อที่มันมีผลสุกอยู่แล้วอ่ะมันเต่งเห็นไหมครับผิวมันเต่งมากเลยช่อนี้เป็นช่อที่กำลังแกะมาทำพริกไทยดำได้ดีที่สุดนะครับ
ค่ะอาจารย์
แล้วทีนี้เวลาเราเอามาทำแล้วเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าไอ้ตัวเม็ดที่เต่งๆก็ยังมีเม็ดที่รีบๆเล็กๆอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะอาจารย์
เพราะฉะนั้นการควบคุมคุณภาพที่สำคัญเบื้องต้นเลยก็คือเราคัดเฉพาะเม็ดที่เต่ง
ค่ะอาจารย์
แล้วก็จะใช้วิธีที่จะแบ่งเกรดว่าถ้าพริกไทยเป็นเม็ดเล็ก ก็จะคุณภาพต่ำกว่า
อืมค่ะ
ถ้าเม็ดที่เต่งและโตและมีรอยเยอะคือเวลามันเหี่ยวมันก็จะมีรอยย่นอยู่บนนั้น
ค่ะอาจารย์
แล้วก็ถ้าหนูดูพริกไทยดำของหนูเห็นไหมครับในถ้วยมันมีหลายสีไหมมันไม่ได้ดำหมดนะ ถ้าหนูคัดออกมามันเป็นดำๆเนี่ยก็แปลว่าเป็นลูกที่เต่งๆใหญ่ๆแบบเนี้ยมันจะออกมาดำแต่ถ้าลูกเหลืองๆแล้วแบบนี้ไปอบแห้งก็จะเป็นออกแดงๆน้ำตาลเห็นไหมครับ
อ๋อค่ะอาจารย์ ค่ะอาจารย์ค่ะ
แปลว่าในถ้วยนี้เขาไม่ได้เก็บเฉพาะระยะแบบนี้
ค่ะ
เขาเก็บตอนมันแดงหมดแล้วเห็นไหมแดงเยอะกว่าดำอีก
ค่ะ
ส่วนถ้าจะดูพริกไทยร่อนว่าดีไม่ดีเนี่ยหนูก็ดูว่าถ้าเม็ดมันสีขาวสม่ำเสมอกันหมดแล้วเกลี้ยงเพราะว่าผิวมันถูกร่อนออกไปหมดแล้วมันก็จะคุณภาพดีกว่า
ค่ะอาจารย์
เพราะฉะนั้นวิธีการควบคุมคุณภาพโดยการดูสันฐานวิทยาเนี่ยบอกได้ระดับหนึ่งโดยการวิเคราะห์ทางเคมี
ค่ะอาจารย์
บอกเราได้ระดับหนึ่งว่ามันมีสารพิพารีนมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
ข้อกำหนดของมาตรฐานของพริกไทยดำ total alkaloid คือแอลคาลอยด์ทั้งหมดที่พบในนี้ต้องไม่น้อยกว่า5% คำนวณในรูปพิพารีนนะครับถ้าเราวิเคราะห์ในห้องแลบแล้วเนี่ยมันได้เกินก็ถือว่าดีถ้าได้ต่ำกว่า5เนี่ยถือว่าตกสเปคไม่ได้มาตรฐาน
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
อะไรแบบนี้ครับ
ค่ะวันนี้ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะที่เกดได้มารับฟังและเรียนรู้จากอาจารย์โดยตรงทำให้เกดรู้สึกว่าเกดมีความรู้เกี่ยวกับพริกไทยมากขึ้นเยอะเลยค่ะ
ยินดีมากเลยครับคิดว่าได้ทำตัวให้เป็นประโยชน์ได้เอาความรู้มาถ่ายทอดให้ใคร
ค่ะค่ะสวัสดีอาจารย์ชัยวัฒน์นะคะ
ครับสวัสดีครับมีอะไรจะเล่าให้อาจารย์ฟังบ้างไหมเมื่อกี้ที่เราคุยกัน
ค่ะ
มีอะไรน่าสนใจบ้างเนี่ย
คือเกดก็ยังแยกไม่ออกนะคะว่าต้นนี่คือสังเกตจากตรงไหนคะว่าต้นพริกไทยดำ
ง่ายมากครับเล่าให้ฟังว่าต้นพริกไทยเนี่ยเถามันจะมีเป็นข้อเป็นปล้องอยู่เรื่อยๆเห็นไหมครับเป็นข้อเป็นปล้องเป็นข้อเป็นข้อเป็นปล้องแบบนี้แล้วเวลาเราหักเราก็หักข้อได้ง่ายมากนะครับใบจะมีกลิ่นเหมือนใบพลูมันจะขิวๆหน่อยหนูลองชมดู อาจารย์ชัยพรนะรู้ดีเขา เรียนเภสัชพฤกษศาสตร์มา
ผมจะลองทำตามอาจารย์ดูนะครับ
ขิวไหม
มีกลิ่นหอมเลยครับอาจารย์
เนี่ยเห็นไหมครับเมื่อกี้ดมเจอไหมดมได้ไหมต้องขยี้ดมดูหน่อยหนึ่ง แล้วเวลาเขาทำเนี่ยเขาจะใช้ค้างเมื่อก่อนเนี่ย ก็จะใช้ไม้บางชนิดนะครับแต่ตอนนี้เขาใช้เสาปูนหนูสังเกตดูเขาใช้เสาปูนบางทีเขาใช้ต้นไม้บางต้นเก่าๆต้นไม้แก่ๆนะต้นที่เขาใช้กันเยอะก็จะมีต้นกันเกลาต้นอะไรพวกเนี้ย แล้วก็จะเอาค้างอันนี้คือต้นแม่มันต้นใหญ่เนี่ย สี่ต้นประกบสี่ด้านของค้างเนี่ยให้มันไต่ขึ้นไปแล้วก็จะปลูกได้ต้นเล็กๆแบบนี้ พอปีที่สองเขาเริ่มเก็บได้ ก็สังเกตดูไหมว่านี่เป็นไร่พริกไทยก็จริงแต่ว่าที่จันทบุรีเนี่ยก็จะทำไร่พริกไทยคล้ายๆกับสวนที่ทางปักใต้ สวนทางปักใต้เนี่ยมันมีสวนชนิดหนึ่งอาจารย์ชัยพรเขาเรียกสวนสมรมสวนสมรมก็นี่แปลว่ามีทุกอย่างสมรมแปลว่ามีทุกอย่างเลยครับ ก็ปลูกอะไรกินได้หมดอยู่ในสวนนะเอามาทำกับข้าว มาจิ้มน้ำพริกกินอะไรได้หมดทุกอย่างที่นี่ก็คล้ายๆสวนสมรมแต่ ไม่สมรม 100% แต่ว่ามันก็มีหลายอย่าง อาจารย์รู้จักต้นข้างหน้าไหม
ต้นนี้เหรอครับอาจารย์
โอ้ยไม่รู้จักไม่ได้เลยเนี่ย
แน่นอนมันมีลักษณะเอกลักษณ์มากเลยครับคนไทยทุกคนเห็นต้องรู้จักต้นนี้ครับ
<laughs> ไม่รู้จักเรียนเภสัชพฤกษศาสตร์ไม่ได้เลยเนี่ยรู้จักต้นนี้ นะครับต้นอะไรน้อง
ต้นทุเรียนค่ะ
ลูกเกด ต้นทุเรียนอย่างน้อยก็รู้จักหนึ่งต้นดีใจจังเลยครับเราลองเดินดูไปเรื่อยๆซึ่งถ้าหนูสังเกตดูทุเรียนเขาจะเห็นว่าลูกของเขามีสองระยะระยะหนึ่งเขาจะเก็บเกี่ยวประมาณเดือนหน้า เนี่ยรุ่นเนี้ยเขาจะเก็บเกี่ยวเดือนหน้าแต่รุ่นเล็กที่ลูกเล็กกว่าเห็นไหมครับเป็นรุ่นที่สองก็จะเก็บอีกเดือนหนึ่ง เดือนก็จะขายได้สองระยะดูสังเกตดูปกติดอกทุเรียนเวลามันออกดอกมันจะออกพรึบทั้งต้นเลย รุ่นแรกแล้วมันผสมเกสรปุ๊บเนี่ยก็จะเลือกสมมติมันติดลูก10ลูกเนี่ย ก็จะเด็ดออกให้เหลือสัก2ลูก เพราะว่าถ้ามันติดทีเดียว10ลูกลูกนิดเดียว ขายไม่ได้ราคาถ้าเด็ดออก8ลูกเหลือ2ลูกมันจะโตขายได้ราคามากกว่า ก็จะเด็ดรอบๆออกหมดเลยเวลามันออกดอกถ้าหนูมาดูนะมันจะเป็นช่อเต็มไปหมดเลยครับ ไปงั้นเราเดินไปเรื่อยๆเราก็จะเห็นลักษณะของสวนผสมผสาน อาจารย์ชัยพรที่บ้านก็จะทำสวนผสมผสานใช่ไหมครับ
ตอนนี้ผมก็ปลูกบ้างครับแต่ยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ครับอาจารย์
ปลูกอะไรบ้างครับเนี่ย
ผมพยายามปลูกพริกไทยแต่ว่ามันก็ยังไม่ค่อยโตเลยครับไม่แน่ใจว่าผมต้องรอกี่ปีถึงจะได้เริ่มทานได้ครับ
คือพริกไทยบางทีมันต้องการสภาพภูมิประเทศอย่างที่ต้องชื้นและร้อน ทีนี้ทางขอนแก่นจะมีปัญหาอยู่อย่างคือมันร้อนอย่างเดียวแต่ไม่ชื้น แล้วมันก็เลยพริกไทยก็เลยไม่น่าจะงามเท่าไหร่เหมือนกับปลูกทุเรียนปลูกพริกไทยมันต้องร้อนชื้นเพราะฉะนั้นชุมพรกับจันทบุรีเนี่ยมันปลูกได้ดี ถ้าขอนแก่นคิดจะปลูกอาจารย์คงต้องใช้เทคโนโลยีช่วยเยอะเลยล่ะแล้วผมเชื่อว่าฝีมืออาจารย์ทำได้อยู่แล้ว แต่ว่าจะต้องลงทุนหน่อยอาจจะกินพริกไทยที่แพงกว่าปกติแต่จะได้พริกไทยที่น้อง ลูกเกดบอกว่าเป็นพริกไทยชนิดดีเนาะ
ค่ะ
ใช่ไหมต้องบอกอาจารย์ให้อาจารย์ปลูกแบบแล้วก็เก็บแบบเลือกเก็บ ทำได้เองขายได้แพงกินเองใช้ในครอบครัวได้ ข้างหน้าเราจะเห็นต้นไม้ต้นหนึ่งน่าสนใจมากเลยครับเชิญครับ นี่ครับข้างหน้าเราก็เป็นสวนสละ สละนี่จริงๆก็ถือว่าเป็นพืชที่เป็นลูกผสมของระกำ พืชตรงนี้มีลักษณะสำคัญในชื่อระกำก็คือทุกข์ทรมานมากเพราะมันมีหนาม เจ้าของสวนเขาเล่าให้ฟังว่า ไอ้ระกำสละเนี่ยเป็นไม้ที่แยกเพศต่างต้น คือต้นเพศเมียต้นหนึ่งต้นเพศผู้ต้นหนึ่ง เพราะฉะนั้น เมื่อไหร่มันโตเหมือนต้นกัญชาเลยเมื่อไหร่ที่มันโตขึ้นมาเป็นต้นเพศผู้โค่นทิ้ง ก็จะเลือกไว้เฉพาะต้นเพศเมียปลูกไว้แล้วก็จะเหลือต้นเพศผู้ไว้ต้นเดียว ฉะนั้นเวลาที่โตขึ้นมาถ้าไม่มีต้นเพศผู้เลยมันก็ไม่ผสมพันธุ์ไม่ติดลูก เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำคือก็ต้องจ้างคนเมื่อกี้ที่เราเห็นคนเดินไปเดินมาเขาจะจ้างกันไปตัดต้นตัวผู้ แล้วเอาช่อดอกตัวผู้มามัดติดกับช่อดอกตัวเมียเนี่ยครับถ้าเราดูตรงนี้เห็นไหมครับ ว่า ช่อดอกตัวผู้เขามัดติดกับตัวเมียด้วยมือ มันก็จะผสมกัน เห็นไหมนี่เนี่ยดอกตัว
อ๋อนี่เขาใช้หนังยางมัด
หนังยางมัดติดกันให้มันผสมพันธุ์พอผสมพันธุ์ถ้าอันไหนไม่ได้ผสมพันธุ์ก็จะเหี่ยวเฉาตายไปแบบนี้ ไม่ติดลูก อันไหนที่มันผสมพันธุ์กันมันก็จะติดลูกเล็กๆมานะครับแล้วก็จะโตขึ้นมาเป็นผล เต็มแบบนี้นะครับ นี่ต้นตัวเมียนี่คือดอกตัวเมีย ฉะนั้นดอกตัวเมียจะไม่มีดอกตัวผู้เลยถ้าเราไม่ช่วยผสมพันธุ์เราจะไม่ได้กินลูก แล้วมันก็จะกลายเป็นแบบนี้ นี่คือช่อที่ไม่ได้มีการผสมพันธุ์มันก็จะเหี่ยว
อ๋อค่ะ
ไม่เกิดเป็นลูกแบบนี้ นะครับเราลองเดินเข้าไปดูต้นตัวผู้ข้างในก็ได้ นะครับเนี่ยถ้าอาจารย์ดูจะเห็นว่า เขาเอาดอกตัวผู้มาติดกับตัวเมีย แล้วตอนนี้ตัวเมียเริ่มติดลูกแล้ว ทีนี้ต้นตัวผู้ก็จะอยู่ข้างในก็จะมีเว้นไว้ต้นเดียวทั้งแปลงแล้วเมื่อกี้ถามคนสวนคนสวนบอกถ้าไม่พอก็ยังต้องไปซื้อจากชาวบ้านมา เพื่อไปเอาดอกตัวผู้มาแปะกัน ให้มันได้ผสมพันธุ์กัน
อาจารย์คะ
ครับ
เกดเห็นตรงนั้นเหมือนเขากำลังทำอะไรอยู่อะค่ะอาจารย์
เขากำลังมัดไอ้นี่ครับหนูไปดูสิครับ ไปดูสิเขากำลังมัด
อ๋อมัดผสมพันธุ์ใช่ไหมคะ
ผสมพันธุ์ดอกตัวผู้กับตัวเมียเข้าด้วยกัน นะครับถ้าเดินเข้าไปดูข้างหน้าเนี่ย ก็เขาจะจ้างชาวบ้านเนี่ยมาช่วยกัน ทำตัวต้นตัวผู้ตัวเมีย ให้มันติดกัน
หมดแล้ว
เขาก็จะขูดขูดขูดมันให้รอบเพื่อให้มันเกิดผสมเกสรระหว่างตัวผู้กับตัวเมียแล้วก็มัดติดไว้เลย
เออทำไม่ทำอย่างนี้มันก็ไม่ติด มันก็ไม่เป็นลูกอย่างเงี้ย
เนี่ยครับพอมัดติดแล้วมันก็จะเป็นลูกเล็กๆขึ้นมาอย่างเงี้ยที่เห็นแล้วก็โตขึ้นเรื่อยๆ มันเป็นช่อดอกที่ดอกตัวเมียที่เพิ่งแทงออกมาใหม่ๆ ก็น่าจะน่าสนใจเนาะ ถ้าเรามาตรงหน้าทุเรียนสุกพอดีน่าจะได้กินทุเรียนได้กินมังคุดได้กินอะไร
ครับ
อีก2 เดือนมาใหม่นะน้องลูกเกดนะ
ค่ะ
เชิญอาจารย์มาใหม่นะอีก2 เดือน
ได้ค่ะถ้าอาจารย์พร้อมเกดก็พร้อมมากับอาจารย์ค่ะ
มี มังคุดกับมีลองกองเนาะน้องลูกเกด ได้เวลาสมควรนะ
สมควรแล้วค่ะ
ไปหาทุเรียนกินกัน
ใช่ค่ะอาจารย์ทุเรียนรอเราอยู่
โอเคได้ข่าวว่าอาจารย์จะชัยพรจะจัดให้หลายลูกอยู่
10 ลูกเลยครับวันนี้
โอเคครับ
ครับวันนี้ผมในนามของตัวแทนบริษัทในเครือบางกอกเมดิคอลซอฟต์แวร์หรือ BMS Group นะครับต้องขอขอบคุณอาจารย์ชยันเป็นอย่างมากครับที่ให้ความกรุณามาให้ความรู้กับทีมงานแล้วให้ความรู้กับท่านผู้ชมทุกท่านในวันนี้ครับขอขอบคุณอาจารย์มากครับ
ครับ ยินดีครับยินดีมากๆเลยครับไม่เชิญสิโกรธ
ขอบคุณอาจารย์ค่ะ
นะครับดีใจที่เชิญมาขอบคุณครับ
ครับผม
ค่ะ